รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์เศียรบาทนิยม เนื้อเงิน รุ่นเงินเพิ่มพูน วัดราษฎร์ศรัทธาราม หรือวัดเนินกุ่มเหนือ จังหวัดพิษณุโลก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เนื้อเงินสร้างน้อย สร้างแค่ เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น องค์นี้หมายเลข สี่สิบห้า ต่อโค้ดครบสูตร หล่อโบราณ ชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมาย อาทิเช่น ห่วงนวโลหะเหรียญเกจิสายตะวันออก ยอดชนวนมวลสารเก่า และโคตรเหล็กไหล อีกหนึ่งในมวลสารแห่งยุคที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว ในสายของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ แร่ทองคำ สามร้อย กรัม ตะกรุดเก่าหลวงปู่ฟั่น เหรียญหลวงพ่อเริ่ม ตะกรุดหลวงพ่อคง ตะกรุดหลวงพ่อพิษ เหรียญยาท่านสวน แผ่นจานเกจิทั่วประเทศ และชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอีกมากมาย ปลุกเสกด้วยสุดยอดพระเกจิทั้งหมด เจ็ด วาระ สอง พระอุโบสถ ชนวนมวลสารได้นำมาสร้าง เป็นพระพิมพ์เศียรบาท พิมพ์เศียรโต พิมพ์แจกแม่ครัว มีดหมอ และตะกรุด รูปหล่อหลวงพ่อเงินหล่อโบราณ รุ่นเงินเพิ่มพูน องค์นี้ พิมพ์เศียรบาทนิยม เนื้อเงิน วัดราษฎร์ศรัทธาราม หรือวัดเนินกุ่มเหนือ จังหวัดพิษณุโลก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีพระเกจิมาร่วมปลุกเสกมากมาย และหลวงปู่ฮกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้ด้วย พระหลวงพ่อเงินองค์นี้เนื้อเงิน สวย สร้างน้อย สร้างแค่ เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น หายากมากๆ ไม่ค่อยได้พบเห็นนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ